อัลไซเมอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในโรคของกลุ่มที่เรียกว่าสมองเสื่อมนะครับโรคสมองเสื่อมเนี่ยจริงๆแล้วประกอบด้วยโรคหลายๆโรคแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคสมองเสื่อมที่เราเห็นคนไข้เป็นกันเนี่ยคือโรคอัลไซเมอร์ ตัวโรคอัลไซเมอร์เนี่ยคือความเสื่อมของเซลล์สมองในหลายๆหย่อมหลายๆส่วนเกิดจากสองส่วนด้วยกันหนึ่งคือส่วนที่เรียกว่ากรรมพันธุ์นะครับคือมีพันธุกรรมจากปู่ย่าตายายของเราเอามาบางส่วน ซึ่งในปัจจุบันเราสามารถตรวจพบสารพันธุกรรมหรือว่า genetics บางส่วนเช่น อะโป อี โฟร์ ซึ่งเราตรวจได้แค่บางตัวยังมีอีกหลายตัวซึ่งเทคโนโลยีปัจจุบันยังไม่สามารถตรวจพบได้นะครับส่วนที่สองที่ไม่ใช่พันธุกรรมแล้วก็เรียกว่าพฤติกรรมเป็นอีกกรรมหนึ่งกรรมเก่ากับกรรมใหม่นะครับพฤติกรรมที่ทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ค่อนข้างง่ายที่พบว่ามีความสัมพันธ์ก็คือว่าการไม่ค่อยออกกำลังกายไม่ค่อยเคลื่อนไหวที่เรียกว่า physical inactivity นะครับภาวะอ้วนนะครับโดยเฉพาะที่อ้วนลงพุงเยอะๆการที่ดูแลสุขภาพร่างกายพื้นฐานไม่ค่อยดีเช่นความดันไขมันเบาหวานนะครับมีโอกาสสูงขึ้นที่จะทำให้เกิดอัลไซเมอร์เรื่องอาหารก็เกี่ยวเหมือนกันเกี่ยวในทั้งสองเชิงอาหารมากไปและอาหารน้อยไปด้วยครับคนที่กินอาหารน้อยไปบางอย่างเช่นขาดพวกโปรตีนหรือวิตามินบางอย่างมีโอกาสเกิดสมองเสื่อมสูงขึ้นในขณะเดียวกันคนที่ได้อาหารมากเกินไปคนที่ชอบกินหวานมากๆคนที่รับประทานแป้งมากๆก็มีงานศึกษาเหมือนกันว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอัลไซเมอร์ที่สูงขึ้นจนบางครั้งเขาบอกว่าเจ้าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเบาหวานชนิดที่สามแบบใหม่อีกอีกแบบหนึ่งนะเพราะเกี่ยวกับกลไกกระบวนการเอาพลังงานของสมองไปใช้ที่ไม่เป็นไปแบบปกติ